ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Sunny Super Neo ครับ รถปี สองพันสาม แท้ๆเลยนะครับ สีสันสวยงามเงาวิ้งวับรอบคันเลยทีเดียว เครื่องดีนิ่งๆครับ เดินเรียบ เกียร์นิ่มนวล มีประกันชั้นสามมาด้วยนะครับ คันนี้ประกันชั้นสามบวกครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย สีเดิมโรงงานเลยนะครับ สีเดิมๆเลย เงาๆ รถไม่เคยแก๊สด้วย เครื่องน้ำมันล้วนๆ สดๆครับ แม็กสวยๆครับ แม็กเดิมโรงงานครับ เดิมยันแม็กครับ คุ้มค่าน่าใช้มากๆครับ ช่วงล่างก็นิ่มนวลไม่ดัง จบๆเลยนะครับ ช่วงล่าง เงียบสนิท เครื่องเกียร์ดีครับ ห้องเครื่องบอดี้ซ้ายขวาคันหน้าไม่มีรอยชนครับ รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆ มาพร้อมกับเครื่องเสียงเต็มระบบครับ กระจกไฟฟ้ามีกุญแจรีโมทด้วยนะครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆครับ ส่งต่อที่ราคาเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ สวยคุ้มครบครับ คุ้มค่าคุ้มราคา พิกัดดูรถอยู่เมืองสมุทรสงครามครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลย สวยคุ้มครบอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ภายในยังสวยเบาะหนังสภาพดีครับ เบาะไม่ขาด หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงสวิตช์ตัดลายไม้ด้วย สวยหรูสไตล์ วี ไอ พี เลยทีเดียว มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยนะครับ คันนี้มีแอมปีด้วย พร้อมกับเครื่องเสียงเต็มลำนะครับ เปิดฟังกันลั่นๆได้เลย รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ภายในสะอาดนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งาน สนใจสายตรงเข้าไปได้ครับ คุ้มครบอีกคันนึงครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ